กระแสในวงการฟุตบอลไทยวันนี้ต้องเรียกว่าร้อนแรงที่สุดในรอบปี เพราะเกิดประเด็นใหญ่พร้อมกันถึง 3 เรื่อง ทั้งการที่ การธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกลับมาติดโผแข้งไทยที่สร้างแรงสั่นสะเทือนระดับเจลีก การปะทะทางวาจาและมุมมองเชิงฟุตบอลของสองซูเปอร์สตาร์ ชนาธิป สรงกระสินธ์และสารัช อยู่เย็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางรวมถึงข่าวที่ทำให้แฟนบอลทั้งประเทศต้องอ้าปากค้าง เมื่อฟีฟ่าเลือกประเทศไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียสำหรับโปรเจกต์พัฒนาฟุตบอลระดับโลก นี่คือวันแห่งประวัติศาสตร์วันที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยรู้สึกได้ว่าความหวัง ความฝันและศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของวงการฟุตบอลไทยกำลังถูกผลักดันอย่างจริงจังในเวทีนานาชาติมากกว่าที่เคยเป็นมา เริ่มต้นจากกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างหนักหน่วงในโลกออนไลน์ช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมานั่นคือรายชื่อนักเตะไทยที่ถูกยกให้เป็นแข้งไทยที่มีความพร้อมสำหรับเจลีกมากที่สุด โดยสื่อญี่ปุ่นหลายสำนักต่างวิเคราะห์ชื่อของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรว่าเป็นผู้เล่นที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดกับระบบฟุตบอลญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นความฉลาดในการเล่นบอลเท้าสู่เท้า ความกระฉับกระเฉงในพื้นที่แคบการอ่านเกมที่เกินอายุรวมถึงประสบการณ์จากการค้าแข้งในยุโรป ทั้งหมดนี้ทำให้เจ้าตัวกลายเป็นชื่อแรกแรกที่ถูกพูดถึงว่าเหมาะสมกับการย้ายไปเจลีก และอาจสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหม่ให้กับผู้เล่นไทยบนเวทีสูงสุดของญี่ปุ่น สื่อญี่ปุ่นบางสำนักระบุอย่างชัดว่าธนวัฒน์เป็นนักเตะที่มีทั้งคุณภาพความเป็นมืออาชีพและทัศนคติที่สามารถเข้าระบบญี่ปุ่นได้ทันที ทำให้เกิดการพูดถึงกันอย่างร้อนแรงว่าเจลีกอาจกำลังพิจารณาดึงตัวเขาไปร่วมทีมในซีซั่นหน้า โดยเฉพาะเมื่อหลายทีมกำลังมองหามิดฟิลด์เชิงสร้างสรรค์ที่สามารถเชื่อมเกมและปรับสปีดการเล่นได้ตามจังหวะ ซึ่งธนวัฒน์ถือว่าโดดเด่นเรื่องนี้มาตั้งแต่สมัยอยู่เลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่และU23 แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้รับโอกาสต่อเนื่องในพรีเมียร์ลีก แต่คุณภาพที่เขามีถือว่ามากพอจะสร้างความแตกต่างให้เจลีกได้ทันที ในขณะเดียวกันประเด็นที่กำลังทำให้แฟนบอลถกเถียงกันสนั่นโซเชียลคือการที่ชนาธิป สรงกระสินธ์ออกมาวิเคราะห์มุมมองเชิงลึกเกี่ยวกับบทบาทมิดฟิลด์ของตัง สารัชอยู่เย็นซึ่งชนาธิปพูดแบบตรงไปตรงมาและจริงจังว่าบางสถานการณ์สารัชควรกล้าที่จะปรับรูปแบบการเล่นให้ทันสมัยมากขึ้น โดยเฉพาะการพาบอลขึ้นหน้าการกล้าแทงทะลุช่องและการทำเกมรุกในจังหวะโต้กลับ ซึ่งคำพูดของเมสซี่เจถูกตีความอย่างกว้างขวางว่าคือการเผายับแบบตรงประเด็นซึ่งจริงๆแล้วเจไม่ได้มีเจตนาโจมตีแต่เป็นการพูดในเชิงสร้างสรรค์เพื่อยกระดับฟุตบอลไทยในภาพรวม การวิเคราะห์ของเจทำให้แฟนบอลแบ่งออกเป็นสองฝั่ง บางคนเห็นด้วยเพราะฟุตบอลสมัยใหม่ต้องการมิดฟิลด์ที่มีมิติมากกว่าแค่คุมจังหวะ แต่บางส่วนเชื่อว่าสารัชมีบทบาทเฉพาะทางและเป็นผู้เล่นที่ทำงานเชิงลึกมากกว่าที่คนทั่วไปมองเห็น อย่างไรก็ตามการที่สองสุดยอดนักเตะไทยระดับไอคอนถูกพูดถึงกันในมุมนี้ ถือว่าเป็นสีสันและเป็นบทสนทนาที่ดีในวงการฟุตบอลไทย เพราะมันทำให้แฟนบอลเริ่มตั้งคำถามและมองฟุตบอลในเชิงแท็กติกมากขึ้น ไม่ใช่แค่ความรู้สึกหรืออารมณ์เหมือนในอดีต กระแสทั้งสองเรื่องนี้ยังไม่ทันจางหาย ก็มีข่าวใหญ่ระดับโลกที่ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นจุดสนใจของวงการฟุตบอลทั่วทั้งเอเชีย เมื่อฟีฟ่าเปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าประเทศไทยคือ ประเทศแรกในเอเชีย ที่ได้รับเลือกให้เข้าร่วมโครงการพิเศษเพื่อพัฒนาฟุตบอลแห่งอนาคต ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ฟีฟ่าตั้งใจผลักดันประเทศที่มีศักยภาพสูงให้ก้าวเข้าสู่ระดับมาตรฐานโลก ไม่ว่าจะเป็นด้านโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาผู้เล่นเยาวชนการสร้างความเชื่อมโยงกับสโมสรระดับสูง รวมถึงการสร้างเครือข่ายการฝึกสมัยใหม่ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากยุโรปและอเมริกาใต้ สาเหตุที่ฟีฟ่าเลือกไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียนั้น เกิดจากหลายปัจจัยทั้งจำนวนแฟนบอลที่มากขึ้นความนิยมที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของไทยลีก การที่นักเตะไทยเริ่มได้โอกาสไปค้าแข้งในต่างประเทศเพิ่มขึ้น รวมถึงการที่ฟุตบอลไทยเป็นตลาดที่ฟีฟ่ามองว่ามีศักยภาพในการเติบโตสูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ โครงสร้างฟุตบอลไทยกำลังอยู่ในช่วงที่สามารถพัฒนาได้แบบก้าวกระโดด ซึ่งแตกต่างจากบางประเทศที่โครงสร้างเริ่มอิ่มตัวหรือพัฒนาได้ไม่มากไปกว่านี้ การได้รับเลือกครั้งนี้จึงเป็นสัญญาณใหญ่ที่บ่งบอกว่าไทยกำลังถูกจับตามองบนเวทีนานาชาติอย่างแท้จริง ย้อนกลับมาดูที่ตัวธนวัฒน์อีกครั้ง หากเขาย้ายไปเจลีกจริง ก็จะทำให้ประเทศไทยมีผู้เล่นคุณภาพสูงในลีกระดับท็อปของเอเชียเพิ่มขึ้น ไม่เพียงแต่จะช่วยเพิ่มมูลค่าและภาพลักษณ์ของนักเตะไทย แต่ยังทำให้เยาวชนไทยเห็นเส้นทางที่ชัดเจนขึ้นว่าการทำงานหนักและพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่องสามารถพาไปสู่ลีกระดับสูงได้เหมือนกัน นอกจากนี้การที่สื่อญี่ปุ่นชื่นชมธนวัฒน์ยังทำให้แฟนบอลไทยรู้สึกภูมิใจว่าเรากำลังมีผู้เล่นที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ส่วนประเด็นชนาธิปและสารัชแม้จะถูกตีความต่างๆนานาแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือฟุตบอลไทยกำลังเข้าสู่ยุคที่ทุกคนกล้าพูดถึงแท็กติกมากขึ้น กล้าตั้งคำถามมากขึ้น และกล้าวิเคราะห์อย่างจริงจังนี่คือสัญญาณที่ดีเพราะฟุตบอลระดับสูงต้องเริ่มจากการเข้าใจเกมอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่เล่นไปตามหน้าที่การมีนักเตะอย่างเจออกมาพูดแบบตรงไปตรงมาถือว่าเป็นประโยชน์ต่อวงการอย่างมหาศาล และทำให้คนดูเริ่มคิดตามว่าฟุตบอลไทยควรเดินไปทางไหนในอนาคต สุดท้ายการที่ฟีฟ่าเลือกไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียสำหรับโครงการระดับโลกนั้น ถือว่าเป็นการยืนยันว่าไทยคือประเทศที่มีทั้งศักยภาพ ความพร้อมและความมุ่งมั่นในการพัฒนาฟุตบอลอย่างจริงจัง นี่คือสิ่งที่แฟนบอลไทยฝันมานาน วันที่เราได้รับโอกาสในการยืนอยู่บนแผนที่ฟุตบอลโลกอย่างเต็มตัว ไม่ใช่แค่ในเวทีระดับภูมิภาคแต่คือการก้าวสู่ระดับนานาชาติที่แท้จริง ทุกกระแสทุกข่าวใหญ่วันนี้รวมกันทำให้เกิดความหวังครั้งใหม่ว่า ฟุตบอลไทยกำลังเดินมาถูกทางและจะสามารถสร้างยุคทองได้ในอนาคตอันใกล้ เริ่มตั้งแต่การที่ผู้เล่นไทยมีคุณภาพจนะเจลีกจับตา การที่ซูเปอร์สตาร์ของไทยกล้าวิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมาเพื่อยกระดับวงการ ไปจนถึงการที่ฟีฟ่ามอบความไว้วางใจให้ไทยเป็นประเทศต้นแบบในเอเชีย ทั้งหมดนี้สะท้อนชัดว่า ฟุตบอลไทยกำลังอยู่ในจุดที่พร้อมจะก้าวกระโดดครั้งใหญ่ และหากเราร่วมมือกันทั้งแฟนบอล นักเตะสโมสรและองค์กรที่เกี่ยวข้องวันหนึ่งฟุตบอลไทยอาจไปถึงระดับที่ทุกคนใฝ่ฝัน ทั้งฟุตบอลโลก เยาวชนติดท็อปเอเชีย และไทยลีกก้าวสู่ลีกชั้นนำของภูมิภาคอย่างแท้จริง